ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของปืน Ruger 57 นะครับ ตามที่หาข้อมูลได้ก็เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติ ผลิตในเดือนธันวาปี 2019 โดยพายุลูเกอร์ เป็นปืนสไตล์ดั้งเดิม เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติ ที่ ใช้บรรจุกระสุนขนาด 5.7 คูณ 28 มิลลิมม.เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติ เขาบอกว่า สถานที่คือสหรัฐ ออกแบบปี 2019 ความยาวของปืนก็จะอยู่ที่ 8.65 นิ้ว ความยาวลำกล้อง 4.94 นิ้ว ความกว้างของปืน 1.20 นิ้ว แล้วก็ความสูง 5.60 นิ้ว ขนาดกระสุน 5.7 คูณ 28 mm แมกกาซีนบรรจุกระสุนได้ 20 เขาบอก 10 หรือ 20 ต่อรอบหรือต่อครั้ง แต่ที่หาได้บอกว่าปืนกระบอกนี้ บรรจุกระสุน 20 บวก 1 เป็นปืนรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ก็ มองดูก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เขาบอกว่าต้นทุนต่อหน่วยการผลิตอยู่ที่ 799 US หรือดอลลาร์ ก็ลองคำนวณดูครับ ต้นทุนการผลิต และก็ราคาก็เท่าไหร่ก็ยังไม่มีข้อมูลมา ก็ถ้าเข้าไทยก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ครับ แต่เห็นเขา ดูตามเพจเขาบอกว่า เป็น ขนาด 9 เจาะเกาะหรือเปล่า อันนี้คือที่ผมอ่านมาตามเพจนะ แต่ข้อมูลผมก็ยังไม่แน่นอน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย หรือว่าท่านใด รู้ขนาดกระสุนก็คอมเมนต์บอกได้ครับ ก็ถือว่าเป็นปืนขนาดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สวยครับ ข้อมูลก็ได้มาเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ รูปก็ ขอบคุณจากทาง Google แล้วก็ ท่าน พี่เจ้าของปืน ที่ส่งมาให้ดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม